เรื่องอะไร
สองแมลงวันกับโถน้ำหวาน
อ่า มาอ่านนิทานกัน
เนี่ยมันต้องมีอาหารมากมาย
จ้า
สองแมลงวันบินผ่านมารู้สึกตื่นเต้น
จ้า สองแมลงวันบินผ่านมารู้สึกตื่นเต้น
โอเคน่ากินจังเลย
เค้กน่ากินจังเลย
เคไอติมน่ากินขนมปังน่ากิน มันจะคือกินเค้กอย่างอร่อยอร่อย
อืม
หัวสีดำเห็นหมูกับไก่น่ากิน
จ้า เก่งจังเลย
สึกว่าหิวน้ำ
อ่า สองแมลงวันบินกินจนอิ่มเลยรู้สึกว่าหิวน้ำ อ่า สีเขียวพูดว่าไง
คอแห้งจังเลยไปหาน้ำดื่มกันเถอะ
สีดำบอกว่าไงลูก
นั่นไงนั่นไงถั่วน้ำหวานทั้งสองมาเกาะที่ขอบโถค่อยๆจิบทีละนิดทีละนิดอ้าวร่วงลงไปเลย
โอ้ร่วงลงไปเลย สีดำพูดว่าไงลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันไม่อยากตายอยู่ในนี้
สีเขียวพูดว่าไง
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งยอมแพ้
สีเขียวบอกว่าไงลูก
ไม่ร้อน
สีเขียวพูดว่าไงลูก
ไม่น้ำทีละนิดนะอยู่หนูนิ่งนะ
อ่า สีดำบอกว่าไง
ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่
จ้า สีดำไม่รอดแน่ สีเขียวทำยังไงเนี่ย
พยายามว่ายน้ำต่อไป
อ่า สีเขียวทำอะไรลูก
ตะกุยขึ้นมา
ตะกุยขึ้นมาที่ขอบโถ
ตะกุยขึ้นมา
อ่า สีเขียวทำอะไรเนี่ย สีเขียวทำอะไรลูก
เด็กเขียวหันมามองสีดำจมน้ำสีดำยอมแพ้สีดำไม่ยอมว่ายน้ำ
จ้า สีดำไม่ยอมว่ายน้ำ สีดำเลยจมน้ำเลย สีเขียวพูดว่าไงลูก
เจ้าเจ้าพยายามอีกนิดแต่เจ้าก็คงรอดตาย ฮึฮึ
จ้า ตบมือไหม?